ก็ขอกราบสวัสดีแล้วนะ ตอนนี้อยู่กับผมนะครับ XANNOZ นะครับ ถ้าใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม ถ้าใครกดแล้วก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละครับผม เปิดมานะเราก็อยู่ที่โรงพยาบาลเลยนะครับผม แล้วก็ฮิลโปเกมอนนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็มาฟาร์มเวลกันต่อนะครับผม ซึ่งผมก็ได้จับไอตัวลิโดแลนมานะ ใช่ไหมไม่ใช่ลิโดแลนเปล่าไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็ได้หมวกกันหินมานะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ผมได้มาเห็นโปเกมอนตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นมีตัวลูกอยู่ในท้องเลยนะครับ ตัวนี้มีเมกานะ เขาบอกว่าน่าจะเท่มากเลยตัวนี้นะครับ ผมได้จับมาก่อนครับด้วยการใช้ Quick Ball แล้วกันนะครับ ดูว่าผมจะได้ไหม ไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนบอลใหม่เป็น level ball นะครับ ใช้ความต่างของเลเวลในการจับนั่นเองนะ ซึ่งไม่รู้ว่าลึกๆแล้วมันคำนวณยังไงนะ แต่ว่าบอลนี้ผมใช้บ่อยมากนะครับ โอเค แล้วก็จับได้นะ ก็เอาเข้าตี้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเก็บเลเวลนะ ไม่รู้ว่านี่มันร่างสามยัง น่าจะร่างสามแล้วมั้ง ต้องหาเมกา ถ้าจะเมกาก็ต้อง เอ่อ ต้องหาหิน ซึ่งสู้กับบอสที่เป็นตัวมันนะครับ ซึ่งผมก็ฟาร์มมาจนดึกเลย แล้วก็มาเจอกับบอสไคโอก้าตรงนี้นะครับ ซึ่งรับประกันครับว่าสู้ไม่ได้แน่นอนครับ เป็น เอ่อ ไคโอก้าร่างต้นกำเนิดเลยนะ หลังจากตื่นมานะครับ ผมก็ได้ทำการขี่เมตากอสนะ แล้วก็มาหาที่น้ำนะครับ เพราะว่าผมจะได้โปเกมอนน้ำนะ ผมก็มาเดินสำรวจว่าย ต้องใช้คำว่าว่ายสิ มาว่ายสวนที่น้ำนะครับ แล้วก็ไม่มีตัวที่น่าสนใจเลยนะ อืม คือแบบอยากได้โปเกมอนน้ำมากเลยนะ เพราะว่าผมมีโปเกมอนน้ำแค่ตัวเดียวในทีมนะครับ มา ไม่มีไม่เป็นไรนะ แล้วก็มาหาของนะครับ ฟาร์มของไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้ว่าผมใช้ไม่เป็นเลยนะ ของที่ได้มานะครับ เดินมาเรื่อยๆจนถึงป่านะครับผม เป็นป่าที่แบบสวยมากนะ ก็มาเจอกับศาลเจ้าเซเลบี้นะครับ ซึ่งศาลเจ้านี้ผมไม่รู้นะว่ามันอัญเชิญเซเลบี้ยังไงนะ เพราะว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยไม่มีไม่เคยเจอเซเลบี้เกิดเลยนะครับ อ่ะ ใครบอกใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะว่ามันอัญเชิญยังไงนะบอสนี่นะครับ คือเดินเล่นจนป่าจนเพลินมากนะครับ จนป่าจนเพลินคืออะไรอะเล่นเพลินมากนะครับในป่า แล้วก็นอนตื่นมานะครับ ก็เจอกับบอสนะครับ ที่เป็นฟูยุกิดานิใช่ไหม มันคือชื่อนี้ใช่ไหมหรือว่าเต่าคาเมกมันคนละตัวดิ อันนี้มันเป็นฟูยุกิบานะหรือเปล่า เออ น่าจะใช่นะ ใช้เลเวลบอลในการจับนะครับ แต่ว่าไม่ติด โอ้โห ถ้าได้มานี่คือว่าเท่นะ เพราะตัวนี้ก็เท่กันนะครับผม แล้วก็แว้นบาชโมนะครับผม เกือบตกเลวีนนะ แต่ก็ดีนะที่แบบเราไม่ได้ขี่เร็วนะครับ ได้เท่ากับบิกาจู โอ้นึกชื่ออย่างนานนะครับ มันคือบิกาจูนั่นเองนะ ซึ่งเราก็จับมานะครับผม เราก็จับติดอยู่นะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนนะ มันเป็นธาตุสายฟ้าเนาะ แล้วก็ท่าน้องก็ยังมีไม่โหดมากนะ ต้องไปเรียน เอาไปเรียนรู้ท่านะ นะครับ เดินมาใกล้ๆกันนะครับ ก็มีซาเชียนเกิดนะครับ มา เราก็ต้องมาจับซาเชียนนะครับ เพราะว่ามันมีบอลที่เยอะอยู่นะ น่าจับได้อยู่นะครับ ตัวบางตัวก็จับง่ายตัวตัวก็จับยากนะ สำหรับตัว Legendary นะครับ อืม มันจะเป็นความตึงของเกมนั่นแหละ เราใช้ double kick เข้าไปนะ แล้วเราได้ Aerial Ace นะครับ เป็นท่าบินท่าจิกนะครับ ใช้กับธาตุพืชได้ดีมากนะ แต่ตัวนี้มันไม่ใช่ธาตุพืชดิ น่าจะเป็นเหล็กต่อสู้หรือเปล่านะ ซาเชียน แต่ว่ามันมีท่า ท่าดาบฟัน ท่าฟันดาบที่ฟันไอ้พวก Dynamax แล้วเข้าแรงเลยนะ ตัวซาเชียนเอาไว้ตีบอสได้ดีนะครับตัวนี้ อ่าจับไว้แต่ผมยังไม่เอาเข้าทีมนะเพราะว่าในทีมเนี่ยยังมีโปเกมอนที่ต้องเก็บเลเวลอยู่นะครับ ก็เลยเอาเก็บไว้ตอนนั้นก่อนนะ อ่าก็ขี่เมตากอสมาที่ตรงนี้นะผมเพื่อมาเรียนรู้ท่านั่นเองนะ ผมจะเรียนรู้ท่าให้กับกระรอกตัวนี้ก่อนนะครับผม ซึ่งท่าที่ผมจะนำเสนอก็คือท่า Super Fang นะ เป็นท่าที่แบบกัดศัตรูแล้วศัตรูจะเลือดเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าเลือดเท่าไหร่ก็เหลือครึ่ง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 ไปเรื่อยๆนะแบบมันแรงนะ เอาไว้จับเทพได้นะ เพราะว่ามัน fix มัน fix damage ได้ไง เราเรารู้ว่า damage มันประมาณไหน โอเคแล้วก็เรียนรู้ท่าต่างๆให้กับพิกาจูนะครับ แล้วก็ บาชโมด้วยนะ อ่าตอนลงมาก็เจอกับเป็นปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกที่ถือนวมนะ น่าจะเป็นตัวใหม่ที่เราไม่เคยเห็นตัวนี้มาก่อนนะครับ น่าจะเป็นหมึกนักสู้นะครับ ถ้าสู้ไม่เป็นก็จะเอาไปย่างนะ เป็นย่างปลาหมึก โอเค จับมาผม จับได้เรียบร้อยนะครับ โอเค แต่ผมก็บินมาติดที่กลางทะเลไงแล้วมันมืดพอดีนะ ผมก็มองไม่เห็นอะไรเลย ผมก็นอนนะครับ โดยการที่เอาใบบัวไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็วางเตียง แต่ผมก็มาลงทะเลนะครับ เพราะว่าอยากได้โปเกมอนน้ำอย่างที่บอกนะ แต่ยังหาไม่เจอนะครับ แล้วครับผมก็ว่ายไปสักพักนะ ก็เจอเข้ากับลูเกียนะ มันบอกว่าลูเกียเกิดนะ แต่ว่าในแถบข้างบนนะครับ แถบที่บอกว่าบอสเกิดนะ มันไม่มีรูปลูเกียขึ้นนะ ผมเลยแบบว่า เอ๊ะ ลูเกียเกิดจริงหรือเปล่าครับ ผมก็ดำหาอยู่สักพักเลยนะครับ จนไปเจอกับแสงบอสนะ ผมว่าเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะ ผมก็เดินไปดูเฉย ปรากฏว่ามันเป็นลูเกียครับผม เป็นบอสลูเกีย เอ้า มาในรูปแบบบอสเหรอ เออ นี่ก็เพิ่งรู้ว่ามันมาในรูปแบบบอสได้ด้วยนะ เป็น พลังจิตบินแล้วก็ห้าดาวนะครับผม สู้อยู่นานมากนะ เพราะว่าลูเกียมัน recovery ตัวเองได้ด้วยนะ เนี่ยมันเพิ่มไปเพิ่มมาเพิ่มไปเพิ่มมาเลยนะครับผม แต่ก็เอาชนะลงมาได้นะ โอเคนะ ตอนนี้คือช่วงระทึกขวัญแล้วว่าเราจะได้หรือเปล่า ผมจะใช้ Ultra Ball แล้วกันนะครับ อืม เพราะมันเป็นธาตุ พลังจิตบิน ว่าจะใช้บอลที่จับโปเกมอนน้ำก็ไม่มีนะ โอเค แต่เราก็ได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับ ไม่ได้เลย เออ ต้องหาลูเกีย ต้องอัญเชิญลูเกียมาถึงจะเป็นแบบตัวปกติให้นะ ถ้าเป็นตัวบอสนี่คือโอกาสแค่ครั้งเดียวไง อ่ะบินมาสักพักนะครับ เราเจอกับไปที่ raid บอสนะ ผมก็อยากรู้มันว่าเป็นลูเกียอีกหรือเปล่านะ ก็ลงไปนะ ปรากฏว่าเป็นร่างแรกของไอ้เดนริวนะครับ เออ แล้วนี่ถ้าจับได้ก็โอเคอยู่นะ ไป ผมก็ลองจับดูนะผม เอาเป็นตัวนี้ไปนะ เพราะว่ามันเป็นเดนริวใช่ไหม มันเป็นท่ามังกร มังกรเนี่ยมันจะแพ้พลังจิตหรือเปล่า หรือ fairy พลังจิตกับ fairy ดีอันเดียวกันไหมอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เขียนใช้เป็น level ball แล้วกันนะ ผมคิดว่ามันเป็นร่างแรกไง มันต้องเลเวลน้อยแน่ๆนะ ผมเลยใช้ level ball ในการจับนะครับ ครั้งเดียวแตกเลยนะ ไม่ได้อีกแล้ว เฮ้ยทำไมเรามันไม่ได้บ่อยจังเลยเนี่ย แล้วก็ขึ้นมาที่ เรือหงส์นะครับ เพื่อมาหา Master Ball นะเอง และสิ่งที่ได้คือ Expert Belt นะครับ เป็นเข็มขัดนักชำนาญการนะ ซึ่งผมก็ได้มาเยอะแล้วบอลไอ้ไอ้เข็มขัดเนี่ย งั้นก็ไม่เอาแล้วกันนะครับ มันได้เยอะแล้วเก็บไว้ในตัวนั่นแหละ จากนั้นผมก็เจอมาเจอกับมงกุฎนะครับ ซึ่งมงกุฎนี้ขายได้ตั้งสามแสนเลยนะ อย่าลืมมาหากันด้วยนะครับ แล้วก็เก็บเวลแล้วจนได้ ออกโตปุสร่างสามนะครับ เป็นเจ้าน้องปลาหมึกถือนวมเรานั่นเองนะ ที่พัฒนาร่างในครั้งนี้นะ ดูกันว่าร่างสามหน้าตาของน้องเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เป็นแบบนี้นะ คือผมก็ไม่คุ้นอยู่ดีนะ ได้ ได้อะไรออกโตล็อกนะครับ ไป นี่ก็เจอกับไคลิกี้นะครับ ที่หุบเขาหิมะนะครับ หรือ Biome Mountain นั่นเองนะ ซึ่งก็จะเอาพลังจิตนะครับไปต่อสู้ นั่นก็คือ ลูนาล่านั่นเองนะ เรียบร้อยแล้วผมว่าช็อป ไปจับมานะครับ ดูดิเราจะได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยทำไมตัวอย่างนี้มันได้ฮะทำไมตัวอย่างนี้มันได้ เราเจอกับน้องนะครับ น้องของร่างแรกของบากิลานั่นเองนะครับ ร่างสามมันเท่มาก คือผมชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะ ผมเลยมาจับนะครับ โอเค จับได้เรียบร้อยแล้วนะ โอ้แล้วปลาหมึกเราเป็นอย่างนี้เองครับ ปลาหมึกผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกัน พัฒนาร่างอยากรู้เฉยมันเป็นยังไงนะ โอเค ตื่นมานะครับผม ตื่นมาเนี่ย มันเป็นท้องฟ้าที่สดใสมากนะครับ เช้านี้ แล้วก็ของในกระเป๋าเนี่ยมันก็เริ่มเต็มแล้ว ผมต้องทำกระเป๋าแล้วนะครับ ไป ตอนนี้ก็จัดตี้นะครับ ไป จัดนู่นจัดนี่ต่างๆนะครับ แล้วก็เก็บเลเวลนะ ซึ่งผมจะเน้นเก็บเลเวลนะครับ ก็มาเจอกับ เอ็น พี ซี นะครับ เป็นเทรนเนอร์เวลสี่สิบ โอเค กำลังพอดีเลยนะครับ มา Earthquake นะครับ เป็นท่าที่แบบแรงนะ แรงมากๆเลย ไป เก็บเวลด้วยลูอาร่านะครับผม Hyper Beam ไป เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีเอนเต้เกิดนะครับ แล้วก็บอสลูคาริโอนะ บอสลูคาริโอนี่เกิดอยู่บนนี้อ่ะเนี่ย แล้วลูคาริโอมันเกิดที่ไหนเนี่ย ไป ผมก็ฟาร์มเวลไปเรื่อยๆนะครับผม จึ๊บ มาตัวนี้เวลเท่าไหร่ เวลสี่สิบนะครับ มา น่าจะได้เวลเยอะอยู่นะครับ แล้วก็บากิล่าเราก็กลายเป็นร่างสองแล้วนะ เป็นร่างดักแด้นะครับ Iron Defense นะ แต่ไม่ได้เรียนนะครับท่านี้ ผมชอบเป็นท่า damage มากกว่านะ แล้วก็มาเจอกับบอสปลาหมึกนะครับ เป็นปลาหมึกในทีมล็อกเก็ตนะตัวนี้ ร่างสามมันก็ตัวใหญ่ๆไง ไม่รู้ มันเท่มากเลยนะ แต่ไม่รู้ว่ามันพัฒนาร่างยังไง เก็บเลเวลไว้เฉยๆต้องใช้หินนะ ป่ะ Ultra Ball ไปนะครับ เรียบร้อยได้มาละ ผมชอบเห็นมาใช้ท่า Shadow Ball อะในหนัง ก็แรงอยู่นะ ไปเซเนอัสนะครับ ตัวนี้ก็จับอยู่นานมากนะครับ แต่ว่าไม่ติดนะครับ เพราะว่าอะไรไม่รู้ ผมพยายามใช้หลายบอลอยู่นะ แต่มันก็ไม่ติดนะครับ อันนี้คือผมต้องไขมันก่อน ไขให้เลือดมันนิดๆนะครับ ง่ายต่อการจับ แต่ว่าไอ้ตัวกระรอกเรายังเวลไม่เยอะไง ก็เลยไม่กล้าออกมานะครับ เดี๋ยวตายนะ เอามาปุ๊บ ตายนะครับ เออ เจ้ามาทำไมเนี่ย ไปเก็บเวลกันต่อนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจับยากจริงๆนะ ใช้เป็นอัลต้าบอลแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าโยนสดๆเลยนะ ก็น่าโอกาสติดเยอะอยู่นะ แต่ว่ามีโซนัสเกิดอีกตัวหนึ่งด้วยนะ เกิดสองตัวนะครับ ดวงดีอะไรอย่างนี้ ไปไอ้ละเอียดไปเลยนะครับ จบตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็มาค่ายตัวหนึ่งอีกนะครับ เพราะว่าจับไม่ติดเหมือนกัน ไป แล้วก็ชุบชีวิตนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวกระรอกเราตายเนาะ เราก็อยากจะเก็บเวลให้น้องนะครับ เราก็ต้องชุบชีวิตให้น้อง ต่อมาเราเจอคู่แข่งที่แบบค่อนข้างที่จะสูสีกับเรานะ ตัวนี้เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ คือแบบสูสีกับเรามากเลยนะครับ เตะไม่เข้าครับ เลเวลหนึ่งร้อยแล้วมันเตะไม่เข้าเลยอ่ะเนี่ย ก็โดนสวนตายนะ ไม่เป็นไรเรามีหนัวล่านะครับ นัวล่าเนี่ยมีภาพพลังจิตนะ ก็คือเอาชนะไอ้พวกที่เป็นเป็นธาตุ normal กับธาตุต่อสู้ได้นะครับ อุ้ยท่านี้แรงมากนะครับ แทนธาตุ Rock Slide ไปแล้วกันนะครับ Moonblast นะครับ ระเบิดไป ระเบิดดวงดาว ระเบิดดวงจันทร์ เนตรบุปผานะครับ เปิดเนตรไป Moonblast เข้าไปอีกนะครับ อันนี้คือฮิว ฮิวไปฮิวมาอยู่นะ เออ นี่ต้องร้อยผมติดคีย์นะ ผมถึงชนะเนี่ย ไป ดอกนี้แหละ เรียบร้อยนะครับ อุ้ย อัพเวลกันอย่างเยอะนะครับ Sandstorm นะผมพายุทะเลทรายนะครับ พายุทรายนั่นเอง Rock Tomb แล้วกันนะแทนท่าโยนหินไป แล้วเปิดไปเรื่อยๆนะครับ Close Combat นะครับ แทนท่าหอนแล้วกัน Moonblast นะครับ ไอ้ตัวนี้ไงที่ผมอยากได้ แล้วก็ไอ้ปูนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ แล้วก็มาฮิวที่หมู่บ้านนะครับ เพราะว่าโปเกมอนเจ็บหนักทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาเก็บเลเวลในหมู่บ้านด้วยนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้มียิมมีเทรนเนอร์ให้นะครับ ไปจัดการนะครับผม Hyper Beam นะ มานะครับ ถ้าเป็นภาพพลังจิตหรือเปล่าหรือว่าเป็นธาตุ normal มาเขียนว่า normal เลยแต่เหมือนธาตุพลังจิตเลยนะ แล้วอยากได้ อี วี นู้อี วี หาที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปพัฒนาการร่างที่เรียบร้อยนะกลายเป็นร่างสามนะครับ บากิลัสของจริงนะตานี้ อืม โอเค แล้วแล้วเราก็บินมาเจอกับ นกถือต้นหอม อ่ะใช่ไหมนกถือต้นหอมเนาะ มาเรามาลองจับดูนะครับผม เป็นตัวใหญ่นะตัวนี้ สามปุ๊บ เอ้า ไม่ติดนะครับ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็มาเก็บเวลต่อนะ ผ่านหมู่บ้านไหนแล้วก็เก็บเวลหมู่บ้านนั้นนะ ได้ Giga Impact นะครับผม เป็นท่าที่แบบแรงนะ แต่ว่า พี พี มันน้อยนะผมใช้ได้ไม่กี่ครั้งเองนะ แต่เป็นท่าที่แรงนะครับ โอเค ก็ฟาร์มเวลไปนะครับ เวลร้อยนี้น่าจะโหดทุกตัวถ้าฟาร์มถึงเวลร้อยนะครับ โอเค นอนตื่นขึ้นมานะครับผม ไปเช้านี้นะครับ ที่ biome ใหม่ ที่เราบินขึ้นมาใกล้ๆกันนะครับ ซึ่งเป็น biome ที่สวยมากนะ เหมือนแบบอยู่บนสวรรค์เลยนะครับ เป็นแบบเท่จริงๆ แต่ว่าผมก็เดินอยู่สักพักนะ แต่ก็ไม่มีตัวอะไรเกิดนะครับ จนมาเจอกับที่ raid boss นะ เป็นไอตัวกล้วย หัวกล้วย ที่บินได้นะครับ ตัวนี้ก็เท่อยู่ มาจับมา จับได้ด้วยนะครับผม เฮ้ย โชคดีจ